อยากให้ถามมากกว่าครับไม่อยากสอนอย่างเดียวเพราะสอนไปถ้าคนไม่อยากเรียนรู้นะครับก็ไม่จำอยู่ดีจะให้เป็นการถามมากกว่าครับเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากรู้นะครับทุกวันนี้ผมสอนให้หมดนะครับไม่กักความรู้นะครับสำหรับเพื่อน สวัสดีครับผมนายกฤษฏา ลำเภานะครับผมชื่อเล่นชื่อเทนครับอยู่สาขา Digital Content Design นะครับในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับผมผมจบมาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระศรีนครินทร์ในส่วนตัวเนี้ยผมเป็นคนนิสัยที่หัวร้อนนิดหน่อยแล้วก็ทำงานเนี่ยอะไรแล้วแต่นะครับต้องไวนะครับแล้วก็ต้องเป๊ะส่งงานตรงเวลาอย่างแรกเลยนะครับที่เลือกเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนี่นะครับผมก็คือเป็นมหาวิทยาลัยนะครับที่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ได้อยู่ดูแลพ่อแม่นะครับใกล้ๆในเรื่องการเรียนการสอนนะครับก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับมีเพื่อนมีอะไรสอนได้ความรู้นะครับดีนะครับแต่ก็อาจจะเป็นที่ว่าสาขาผมนะครับเป็นปีแรกด้วยก็ทำให้ในบทเรียนนะครับแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยน้อยแล้วก็การเรียนรู้นะครับได้น้อยกว่าปกตินะครับได้มีการช่วยถ่ายงานของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอัญเชิญตางานวันครูอะไรเงี้ยครับก็ทั่วๆไปนะครับแล้วก็จะมีพวกเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกันนะครับในการทำงานในส่วนนี้ในการช่วยกับมหาลัยนะครับผม มีกิจกรรมครับร่วมที่เป็นกิจกรรมของสาขาอังกฤษนะครับที่ทำเกี่ยวกับ vlog นะครับทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้ใช้วิชาที่ได้เรียนมานะครับในสาขาที่เรียนนะครับก็คือใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็สอนเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งเข้าประกวดครับแล้วก็ได้อันดับที่หนึ่งมาครับผมกระบวนการขั้นตอนนะครับในการทำงาน vlog นะครับตอนนั้นก็อย่างแรกนะครับผมก็จะวางแผนกับเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วก็ทราบหัวข้อทราบหัวข้อของเขาเนี่ยก็จะมาวางแผนกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าส่วนที่เราจะไปถ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มอบหมายตำแหน่งนะครับให้กับเพื่อนๆว่าใครเป็นคนถ่ายนะครับให้คนที่ได้รับมอบหมายเนี่ยไปคิดงานของตัวเองมานะครับแล้วก็มาประชุมกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็นัดนะครับแบบนะครับผมคุยกับแบบว่าที่จะพูดเนี่ยในวิดีโอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพอวันจริงนะครับแล้วก็นัดซ้อมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงพื้นที่จริงๆนะครับผมมันก็จะสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นครับในส่วนที่เรามีประสบการณ์จากด้านนอกนะครับมีการมาสอนเพื่อนๆนะครับเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากรู้นะครับทุกวันนี้ผมสอนให้หมดนะครับไม่กักความรู้นะครับสำหรับเพื่อนคนนี้อยากรู้ก็สอนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับอยากให้ถามมากกว่าครับไม่อยากสอนอย่างเดียวเพราะสอนไปถ้าคนไม่อยากเรียนรู้นะครับก็ไม่จำอยู่ดีจะให้เป็นการถามมากกว่าครับจะดีกว่าส่วนมากที่สอนเพื่อนนะครับจะเป็นคอนเทนต์พวกวิดีโอมากกว่าครับเพื่อนจะสนใจด้านวิดีโอก็จะสอนการใช้ Stabilizer หรือว่า Ronin นะครับให้กล้องมันมี movement นะครับแล้วก็ระยะเลนส์นะครับในการใช้นะครับว่าให้มันสร้างมิติภาพนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนของเทคนิคการถ่ายรูปนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าสนใจนะครับก็ลงมือที่จะเรียนรู้เลยนะครับถ้าเราลงมือเรียนรู้เร็วเราก็จะเป็นเร็วนะครับถ้าเราไม่ลงมือเรียนรู้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นนะครับก็อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับในส่วนของการเรียนรู้เนี่ยสมัยนี้มีทั้ง Facebook YouTube เนี่ยมีการสอนเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองแล้วก็ฝึกบ่อยๆถ่ายบ่อยๆนะครับเราก็จะเก่งขึ้นมาได้ครับในส่วนที่ทำเป็นทุกอย่างนี้ก็พอเรามีพื้นฐานนะครับที่เหลือเราก็ลองนะครับพอเรามีกล้องเนี่ยเราก็จะลองไปเรื่อยเลยครับยิ่งถ้าเราใช้อุปกรณ์ของเราทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราแบบคล่องกับอุปกรณ์เราเนี่ยแล้วมันจะได้ภาพสร้างสรรค์อีกมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับก็เริ่มจากการที่ลองเองเห็นในหนังนะครับกล้องมันนิ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลย search หาอุปกรณ์แล้วก็ลองมาใช้แล้วก็ลองตั้งค่าต่างๆ ว่าให้มันนิ่งให้มัน smooth นี่ครับในส่วนของตัดต่อวิดีโอหรือว่าตัดแต่งภาพเนี่ยก็หาดูใน YouTube นะครับบางทีก็หัดถามนะครับคนในกลุ่มใน Facebook อะไรเงี้ยก็เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆครับนำความรู้ที่ตัวเองมีนะครับก็มาสอนเพื่อนหรือว่าบางทีนะครับก็ไปลงงานนะครับช่วยกับทางมหาลัยได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆมากมายนะครับแล้วก็ได้ความรู้แบ่งปันกันไปนะครับความประทับใจของมหาลัยก็คือนะครับได้เห็นมหาลัยเนี่ยมีการพัฒนานะครับแล้วก็มีสื่อวิดีโอที่เราทำให้อัปเดตตลอดนะครับในการพัฒนาของมหาลัยนะครับก็ไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็น่าเรียนมากยิ่งขึ้นครับสำหรับน้องๆนะครับที่นะครับอยากเข้ามาเรียนในมหาลัยของเรานะครับก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับให้เข้ามาเรียนได้นะครับเพราะมหาลัยของเราเนี่ยมีการฝึกทำอาชีพที่เกี่ยวกับที่สาขาเราเรียนนะครับมีการเรียนการสอนที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ในสาขาหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนรู้หรือว่าชอบนะครับในมหาวิทยาลัยเรามีเนี่ยก็เชิญชวนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเรานะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอทิ้งท้ายไว้นะครับว่าการที่เรามาเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็ควรที่จะตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจศึกษานะครับในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนรู้นะครับเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตของเรานะครับผมแล้วก็ขอฝากคติประจำใจไว้นะครับถ้าคิดแล้วต้องลงมือทำนะครับอย่าผัดวันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีแน่นอนครับ